ครับนะก็มาถึงแล้วนะครับ บ่อตกกุ้ง ปากน้ำวินเทจ อยู่ซอย เทศบาลแพรกษา เข้ามาประมาณแปดร้อยเมตร นะถนนหนทางสะดวกสบายครับสถานที่กว้างขวาง นะโหสถานที่โอโถงจริงๆครับ ไม่เหมือนบ่อตกกุ้งทั่วๆไปนะครับนะเอ่อบางทีก็เล็กบ้างอะไรบ้างแต่ที่นี่สะดวกสบายจริงๆเข้ามานะครับนะเข้ามาได้เลย อยู่สมุทรปราการครับอยู่สมุทรปราการ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสหรืออะไรนี่ครับมีดนตรีสดด้วย นะมีดนตรีสดให้ชมกันอีก เอ้สุดยอดครับนะสุดยอดนี่เป็นเวลาบ่ายโมง นักดนตรีก็ยังไม่มา ก็ ตกกุ้งไปฟังเพลงไป สนุกสนานเฮฮากันไป เขาก็เปิดไม่ได้ดังมากครับ เบาๆฟังกันแบบสบายๆบางวันก็โฟกซองบางวันก็วงใหญ่แล้วแต่ครับ นะโอ้เป็นไงครับสถานที่ กว้างขวางจริงๆ หลังคา ก็ไม่ร้อนครับพัดลมเพดานกุฉนวนอย่างดี นั่งกันแบบชิวๆสบายๆมอเตอร์ไซค์ก็เข้ามาจอดข้างในได้เลยครับ ส่วนรถยนต์นะจอดด้านนอกสถานที่โอ้ที่จอดรถเขาก็กว้างขวาง เรียนเชิญครับนะฮะไม่ต้องห่วงเลยที่นี่บริการดีจริงๆพนักงานเสิร์ฟ ก็เป็นกันเอง เดี๋ยวตามหาพิริศแป๊บหนึ่ง เจ้าของบ่อ ที่พิริศ ตามหาแป๊บครับนะวันนี้ พามารู้จักกับเจ้าของบ่อปากน้ำวินเทจ นะครับนะทั้งสวนอาหารทั้งบ่อตกกุ้ง เนี่ยตัวจริงเสียงจริงครับนะพิริศสวัสดีครับนะพิริศสวัสดีครับผมอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออพิริศมาแล้วสอบถามหน่อยเป็นไงบ่อตกกุ้งตอนนี้เปิดมากี่เดือนละ
อ่าเปิดมาสองเดือนกับหนึ่งวันครับ
สองเดือนกับหนึ่งวันเป็นไงกระแสตอบรับ
ครับ กระแสตอบรับก็คิดว่าน่าจะโอเค
โอ้โห
นะครับ
ลูกค้าเยอะ
ลูกค้าก็ก็ก็ได้อยู่นะครับ
ได้ทราบข่าวว่าอาหารที่นี่อร่อยมาก
อร่อยครับอร่อยเชิญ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 ครับเชิญเชิญมาลองชิมดูครับ
<laughs> อร่อยอร่อย ผมชิมแล้วอร่อยครับนะอร่อยจริงๆนะครับนะเอาเป็นไงตกกุ้งคิดยังไงเนี่ยชั่วโมงเท่าไหร่
เอ่อถ้าปกตินะครับเอ่อชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เอ่อเราจะมีโปรโมชั่นสี่ชั่วโมงนะครับเราคิดสามร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับจากสามทุ่มขึ้นไปถึงเที่ยงคืนนะครับเราคิดชั่วโมงหกสิบบาทนะครับคืนกำไรให้ลูกค้า
อ่า โอ้สามทุ่มถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืนครับ
คิดหกสิบบาท
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยแล้วมีโปรโมชั่นอะไรอีกไหม
อ่ามีโปรโมชั่นนะครับอ่า พวกที่ตกโปรโมชั่นนะครับสี่ชั่วโมงนะครับเราจะมีบัตรนะครับสะสมแต้มนะครับ ครบสิบครั้งนะครับตกโปรฟรีหนึ่งครั้ง
อ๋อ ไหนขอดูบัตรหน่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตก ถ้าสมมุติว่าตกวันหนึ่งสองโปรล่ะ
ก็ก็ได้สองแต้มไปเลยครับ
สองแต้มอย่างนี้ถ้าเกิดครบสิบแต้มก็ตกฟรีหนึ่งโปรเลย
ตกฟรีหนึ่งโปรเลยครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดพิริศ สุดยอดจริงๆแล้วอย่างกุ้งนี่ตอนนี้อ่าชั่วโมงหนึ่งปล่อยกิโลเนี่ย
ชั่วโมงหนึ่งปล่อยสี่โลครับ
อ๋อ
ตั้งแต่เที่ยงวันนะครับยันเที่ยงคืนนะครับ
อ๋อ
ชั่วโมงละสี่ สี่กิโลสี่กิโล
สี่โลอ๋อชั่วโมงละสี่โลจะลูกค้ามากลูกค้าน้อย
ปล่อยตาม สเต็ปเลยครับ ทุกชั่วโมง
อ๋อ ทุกชั่วโมงเอาละเอาละแล้วกี่ที่นั่งครับเนี่ยกี่ที่นั่ง
อ่าสามสิบหกที่นั่งนะครับที่นั่งเราจะกว้าง กว่าที่อื่นนิดนึงนะครับ
อ๋อ
นั่งสบายเราเน้นนั่งสบายนะครับ
ช่องช่องกว้าง
ช่องกว้างครับช่องกว้าง
ว่างั้นนะ สถานที่โอโถงนะครับนะครับนี่ผมเข้ามาแล้วบอกตรงๆเลยว่ากว้างโต๊ะนั่งนี่ครับรับประกันได้เลย นะรับประกันได้เลยคุณมายังไงก็มีที่นั่งแน่นอนกว้างขวางครับนะใหญ่โต
เรามีดนตรีสดนะครับ ขับกล่อมทุกท่านที่มาตกกุ้งนะครับ ช่วงสองทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับทุกวันไม่เว้น
สองทุ่มถึงห้าทุ่มมีดนตรีสดด้วย
มีดนตรีสดให้เป็นเป็นเป็นโฟล์ครับ
อ๋อเป็นโฟกเบาๆขับกล่อม
ครับ ครับนั่งเบาๆครับผม
โอ้โหงี้นั่งทานอาหารสมมุติว่าไม่ได้มาตกกุ้ง
ครับ
ก็น่าสามารถมานั่งฟังเพลงได้
ก็ก็นั่ง นั่งฟังเพลงได้ครับ
<laughs> สุดยอดสุดยอดพิริศเออเดี๋ยวผมถามอีกนิดนึงสมมุติว่า ผมอยากตกกุ้ง แต่เกิดว่าผมไม่มีคันมาไม่มีอะไรมาเลยเงี้ยมาตัวเปล่าๆเงี้ยตกกุ้งทำไงอ่ะ
มาได้เลยครับของเรามีบริการนะครับ
ต้องเช่าไหม
ไม่มีเช่าครับ ของเราบริการฟรีหมดทุกอย่างครับ
คัน
ทั้งคันทั้งเหยื่อนะครับ มาแต่ตัวเลยครับ
ฟรีเลย มาแต่ตัวเลยตกกุ้งได้
มาแต่ตัวเลย ตกได้เลยครับมาแต่ตัวเลยครับ
โอ้ย เออปากน้ำวินเทจครับเหมือนเหมือนแต่ว่าโอ้โหผมเห็นห้องน้ำห้องท่าแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะฮะใหญ่โตมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวก่อนจะถามอะไรลืมเลยนะจะถามอะไรลืมเลยเอ่อที่นี่เดี๋ยวก่อนนะ นะเดี๋ยวก่อนมันเยอะ สถานที่ก็โอโถงเดี๋ยวถนนหนทางมายังไงครับเนี่ยอยู่ตรงไหน
หลังเทศบาลแพรกษาครับ นะครับเข้ามาซอยข้างเทศบาลนะครับตรงมาประมาณแปดร้อยเมตรนะครับซ้ายมือนะครับจะมีป้ายบอกนะครับ
อ๋อเข้าทางแพรกษา
ครับ เข้าทางแพรกษาก็ได้ครับ
ก็จะแล้วถ้าเกิดเข้าทางซอยมังกรก็
ก็
อย่างสมมุติว่ากด เอออะไรนะเขาเรียกอะไรนะเพจตามเพจมีไหมมีแผนที่ไหม
มีมีแผนที่อยู่อยู่ในเพจเลยครับปากน้ำวินอ่าสวนอาหาร ปากน้ำวินเทจและบ่อตกกุ้งนะครับกดเข้าไปเลยครับจะมีแผนที่เดินทางมาสะดวกครับเดินทางได้หลายที่
อ่า อ๋อ เพราะว่าตรงนี้ผมมองดูแล้วเข้าได้หลายทางนะครับนะเออ
ที่จอดรถเรา
จริงๆ
หนึ่งไร่เลยนะครับจอดสะดวกสบายมากนะครับ
อ๋อที่จอดรถกว้างขวางครับนะสามารถจอดด้วยผมเข้ามาแล้วสี่สิบห้าสิบคันนี่สบายๆเลย
ครับสบายๆเลยครับ
สบายๆเลยนะอาหารการกินนี่แบบลูกน้องน้องนี่ปล่อยกุ้งผมมองหันดีหันขวางไม่ใช่อะไรหรอกครับนะมันกว้างขวางโอโถงสบายจริงๆนะครับนะหน้ามาครับนะหน้ามาเพิ่งเปิดได้สองเดือนกับหนึ่งวันนะครับแต่ว่าอ่ะอย่างสมมุติว่าผมตกกุ้งได้อยากกินอาหารเนี่ยทำไงดี
ก็ก็เรามีบริการนะเผานึ่งผัดนึ่งมะนาวนะครับยำนะครับอบวุ้นเส้นนะครับเรา
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามนิดนึงอย่างผมตกกุ้งได้ ผมอยากจะเผาคิดยังไงครับ
ครับเราก็จะคิดกิโลละหนึ่งร้อยบาท
อ๋อกุ้งของผมตกได้คิดแค่ร้อยเดียว
คิดแค่ร้อยเดียวครับ
พร้อมน้ำจกน้ำจิ้มถ้วยจานมาเลย
พร้อมน้ำจิ้ม พร้อมทุกอย่างเลยครับ
พร้อมทุกอย่าง <laughs> ดีดีดี
เหลืออย่างเดียวครับทาน
เออเดี๋ยวทานแล้วอย่างสมมุติว่าไอ้ต้มยำอ่ะ
ครับก็ร้อยยี่สิบบาท
อ๋อถ้าเป็นต้มยำเครื่องเยอะหน่อยก็ร้อยยี่สิบ
เครื่องเยอะหน่อยก็ร้อยยี่สิบนะครับ
อ๋อดีดีดี
ผัดผงกะหรี่ก็ร้อยยี่สิบ
อ๋อโลต่อหนึ่งเมนู
ต่อหนึ่งต่อหนึ่งเมนู
ต่อหนึ่งเมนูนะครับเอ่ออะไรนะกุ้งอบวุ้นเส้น
ครับ
อ่า
มีมีหลายอย่างฮะมีหลายอย่าง
มีหลายอย่างเมนูกุ้งครับนะเลือกเลยครับนะเลือกเลยอยากทานอะไรก็บอกได้นะครับนะสั่งพนักงานได้เลย
ทำได้หลายอย่าง
เออพิริศเปิดมาแล้วเนี่ย เชิญชวนลูกค้านิดนึงให้มาเที่ยวที่นี่
ครับ
นะเชิญชวนสักนิดนึง
ครับ อ่าบ่อตกกุ้งปากน้ำวินเทจของเรานะครับเราเปิดบริการตั้งแต่สิบสองนาฬิกาหรือเที่ยงวันนะครับ นะครับเราเปิด เอ่อถึงเที่ยงคืนนะครับนะครับ
อ่า
เอ่อเรามีพนักงานต้อนรับนะครับเวลา ใครมารับประทานอาหารเรามีพนักงานต้อนรับดูแล เหมือนกับญาติสนิทมิตรสหาย ของของเรา
อ่าใครว่างก็เรียนเชิญหน่อย
นะครับ ใครว่างก็เรียนเชิญนะครับนะครับอาหารไม่แพงครับ
อ่า อ่า
อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอน
ครับ
ครับขอบคุณพี่ฤทธิ์มากครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองโชคดีมีชัยครับผม
ครับ ครับผม
ครับขอบคุณครับ ครับแต่วันนี้คงไม่มีเวลาตก <coughs> จริงๆอยากจะลองตกดู แต่ว่า มีธุระครับนะมีธุระก็เลยทำให้ไม่ได้ตกเดี๋ยววันหลังจะต้องมาเทสหัวเชื้อที่บ่อนี้สักหน่อย นะแต่ว่า สุดยอดนะครับนะ บ่อนั่งสบายจริงๆนะสะดวกสบายพัดลมแอร์เย็นเดี๋ยวลองดูที่ว่าคนอื่นเขาตกกันเป็นยังไงเดี๋ยวไปสอบถามเขาสักหน่อย โอ้ บ่ายกว่าๆครับคนเยอะแล้ว แน่นเลย ตอนนี้ เยอะครับนะเพิ่งบ่ายโมงกว่าๆเอง แสดงว่า กุ้งจับดี ลูกค้าก็เลยมา เป็นไง ได้กี่ตัวละ
หกเจ็ดตัวแล้วครับ
หกเจ็ดตัวแล้วนะ
ครับ
มาชั่วโมงยังเนี่ย
ได้ชั่วโมงพอดี
ชั่วโมงพอดีโอ้โหชั่วโมงหกเจ็ดตัวก็สุดยอดแล้วเออเออมาประจำไหมเนี่ย
ก็ประจำอยู่เหมือนกันครับ
อ๋อมาบ่อยๆนะ
ครับ
อากาศเป็นไงที่นี่อากาศดีเนาะ
โป่งดีครับ
อ่าโปร่งโล่งสบายนะ
ครับ
เออเอาเอาเอาขอให้โชคดีนะวันนี้ได้สักสองสองโลนะ
ครับ ครับผมครับ
นะครับนะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ เพิ่งเปิดบ่อนะครับนะเพิ่งเปิดบ่อนี่ขนาดเพิ่งเปิดบ่อนะครับนะ บ่ายโมงครับนะตอนนี้บ่ายโมง คนเริ่มเยอะละ คนเริ่มเยอะแล้ว
ก่อนดอกละสองร้อยห้า
อ่า สวัสดีพี่บอยสวัสดี
ดีครับดีครับ
สวัสดีสวัสดีโอ้โหเป็นไงขาประจำที่นี่เลยไงเนี่ย
ได้ได้อยู่ครับได้อยู่ครับจับดีครับกุ้งใหญ่จับดีครับ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ อ่าโอเค ป๋าเล็กสวัสดีป๋าเล็กสวัสดีสวัสดี นะสนุกนะตอนนี้มากันเยอะแยะเลยนะครับนะขนาดเพิ่งบ่ายโมงเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครว่างก็เรียนเชิญครับ ไปไงน้องกุ้งจับดีไหม
ดีอยู่ครับ
อ่าโอเค สุดยอดครับนะสุดยอด อาหารการกินก็สะดวกสบายเป็นไงพักผ่อน สบายดีไหมร่มเย็นนะ
สบายวันหยุดครับ
อ่าร่มเย็น
วันนี้เอาสูตรปลามาลองอยู่เอาตับปลากระพงมาลองอยู่
อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจมาก
ครับ
อ่าโอเค อ่าหันยิ้มหน่อยอ่า โอเคครับนะฮะมาแล้วพักผ่อนกันนะครับนะที่นี่ก็สะดวกสบายอย่างที่ว่าครับนะ อ่าคนก็เริ่มมานั่งกันละ เยอะแยะสถานที่นั่งเยอะแยะเลยครับนะนี่เพิ่งบ่ายโมงนะครับนะตอนนี้ คนก็เริ่มเยอะแล้ว สถานที่เขากว้างขวางจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะถ้าเกิดใครไม่ได้ไปไหนอยากตกกุ้งก็เรียนเชิญครับนะมาที่นี่ได้ปากน้ำวินเทจ และสวนอาหารครับนะสุดยอดครับนะสุดยอด ครับนะนี่ก็หัวบ่อเลยนะครับขาประจำ <laughs> โอเค อาหารครับนะอาหารใครสั่งมาเนี่ย อ่าชื่ออะไรเนี่ยอาหารชื่ออะไร ห่อหมกทะเลป่ะ โอ้โหครับนะสวยงามครับเนี่ย ทำน่ากินครับนะเป็นรูปนกรูปอะไรอย่างดีเลยนี่ สุดยอดครับนะสุดยอด มากันแล้วครับนะ บริเวณที่ ปล่อยกุ้ง ชั่วโมงหนึ่งเขาก็ปล่อยสี่โล อันนี้เป็นเคาน์เตอร์อ่ากิโลครับนะกิโล เพราะเดี๋ยวก็มีของรางวัลแจกกันเห็นเขาบอกว่าอย่างนั้น ที่นี่แจกกัน แบบหนำใจกันไปเลย แสงมันย้อนนิดๆนะครับนะมองไม่เห็นพี่ช่วยหวัดดีพี่ช่วย
ครับ
หวัดดีหวัดดีเป็นไงทำอะไรอ่ะ
หมอซ่อมคันเบ็ดให้ลูกค้าใช้ครับ
ลูกค้า ซ่อมคอมพิวเตอร์ให้ลูกค้าใช้แต่อุปกรณ์อุปกรณ์นี้สายเสยมีพร้อมเลยนะ
ครับครับ
อ่าดีมากพี่ช่วย
เราเราต้องบริการตรงนี้ให้ลูกค้าประทับใจนิดนึง
อ๋อ
เผื่อยังไงมาใช้บริการก็เราจะมีอุปกรณ์ให้พร้อมทุกอย่าง
อ๋อมีอุปกรณ์พร้อมเลยนะ
ครับ
โอเค
พร้อม พร้อมบริการเลยครับเรียนเชิญนะครับ
อ่า พร้อมบริการนะพี่ช่วยนะ
ครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ ครับนะเดี๋ยวผมจะพามาดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่นี่เขาสะอาดสะอ้านจริงๆห้องน้ำใหญ่โตมโหฬารครับเนี่ยโอ้โหเข้ามาครับนะ โอ้โหเนี่ย เข้ามาเลยครับ ห้องน้ำใหญ่โตจริงๆ สะอาดสะอ้านที่นี่เข้ามาไม่ผิดหวังครับ กินเกินไม่มีรบกวนครับนะนี่โอ้โหดูเฉพาะโถฉี่ ห้าโถด้วยกัน ห้องส้วมอีกสองห้องอ่างล้างมือล้างหน้า สะดวกสบายจริงๆโอโถงครับนะที่นี่โอโถง ใช้ได้เลยครับนะใช้ได้ถือว่าใช้ได้ผ่านครับนะผ่านผ่าน นะฮะ เพิ่งบ่ายโมงก็ลูกค้าเยอะแยะแล้วตอนนี้ ครับนะเดี๋ยววันนี้ ก็คงต้องกลับก่อน เพราะจะต้องรีบไปธุระต่ออีก ก็คิดว่า บ่อปากน้ำวินเทจ ก็เป็นบ่ออีกหนึ่งบ่อ ในสมุทรปราการ ที่ที่ดีนะครับนะที่ดีอีกหนึ่งบ่อกว้างขวาง นะครับนะก็ขอเชิญชวน แฟนเพจทุกๆท่าน นะเข้ามาเที่ยวมาสัมผัสกันได้ ขอบคุณครับนะผมกลับก่อนวันนี้สวัสดีครับ